안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ
สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันเช่นเคย รวมไปถึงเรื่องราวของสาวๆ Blackpink กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้นะครับ ความปังของ LISA บนแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเอง และไม่ได้ปังเฉพาะเพียงแค่ LISA เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามาทั้งหมดของ สี่ สาว Blackpink กันเลย ครองอันดับนะครับ สี่ เพลง K-pop ที่มีคนเข้าชมมากที่สุดบนแพลตฟอร์ม TikTok หรือว่าแอปพลิเคชัน TikTok นั่นเองโดยอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ Money จาก LISA นั่นเองกับยอดทั้งหมด สิบแปดจุดเก้า billion นะครับ ตามมาด้วยอันดับที่สองคือ How You Like That นั่นเองนะครับ สิบเจ็ด billion อันดับที่สามเนี่ยเป็นของ Flower จากพี่จีซูนะครับกับยอดทั้งหมด สิบจุดสาม billion และอันดับที่สี่ก็คือ Pink Venom นะครับ เก้าจุดเก้าเก้า billion นั่นเอง มาหมดเลยนะครับทั้งเพลงวงทั้งเพลงเดี่ยวของ member แต่ปังสุดก็คือ Money ยืนหนึ่งนะครับยอดเนี่ยโหดมากๆ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องโพสต์ ไอ จี LISA นั่นเองที่ในตอนนี้ยอดกดไลค์เนี่ยใกล้จะถึงหลักสิบล้านแล้วนะครับทุกคนเตรียมอีกหนึ่งโพสต์สำหรับปีนี้ของ LISA ที่คว้ายอดกดไลค์รวมแล้วเกินสิบล้านนั่นเองอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีแฟนๆนะครับเห็นว่าสองเพื่อนซี้จะบอกว่าเป็นสองเพื่อนซี้ก็ไม่ถูกนะครับหนึ่งเพื่อนซี้กับอีกหนึ่งพี่ที่เอ็นดู LISA มากๆหนึ่งพี่ชายนั่นก็คือ ดี เจ Snake แล้วก็โรซาเลียนั่นเองนะครับที่มากดไลค์เรียบร้อยแล้วไม่เคยหายไปไหนเลยเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่ที่รัก LISA มากๆ ดี เจ Snake กดไลค์แล้วโรซาเลียกดไลค์แล้วเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของ LISA ผ่านไปเรามาพูดถึงเรื่องของอีกหนึ่ง member จาก Blackpink กันบ้างดีกว่าออกงานวันนี้นะครับนั่นก็คือเจนนี่กับการเดินพรมแดงที่ Love Your W Korea นั่นเองนะครับอีกหนึ่งสาวจาก Blackpink ที่ออกงานแล้วก็มาพร้อมกับชุดสีที่สวยมากๆเป็นสีนูดสีใจนะครับโชว์หุ่นโชว์ความ fierce ของเจนนี่กับผมสีดำและชุดนี้คือส่งและเข้ากันมากๆมีความนางแบบมีความเรียบแต่โก้ high fashion สุดๆเหมาะกับเจนนี่มากๆเลยนะครับก็ออกงานวันนี้เดินพรมแดงไปเลยหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Blackpink Lisa Jennie ที่เรานั้นนำมาแชร์มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นต์มาได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ